ด่วนสื่อเกาหลียกย่องใหญ่ครับกุญแจสำคัญพรพรรณพา ไอ บี เค ชนะสามเกมรวดแล้วเป็นการชนะทีมโมเมอีกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้ทีมของธนัชชาอย่างไฮพัทเนี่ยเล่นไม่ออกเลยครับทำให้แฟนโสมเองก็ออกมาคอมเมนต์ชื่นชมครับบอกว่าไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่ชอบพรพรรณนะครับถ้าฟอร์มแบบนี้ถ้าเล่นแบบนี้เรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มของ ไอ บี เค แล้วก็พรพรรณเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยครับเพราะชนะมาสามแมตช์ติดต่อกันขยับขึ้นเป็นอันดับสี่ของลีกแล้วนะครับตอนนี้ ไอ บี เค จากทีมที่อยู่ท้ายตารางแต่ว่าขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ของลีกได้ไม่ธรรมดาจริงๆครับและสื่อเกาหลีเองก็ออกมาชื่นชมรวมถึงแฟนของเกาหลีก็คอมเมนต์กันระนาวเลยถึงพรพรรณซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย เอส ที Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง เอส ที Premium Shop เลยนะ
เรียกได้ว่าตอนนี้ยังคงโหดต่อเนื่องสำหรับฟอร์มของ ไอ บี เค ครับเกมล่าสุดก็ชนะไฮพาร์ทของธนัชชาคาบ้านครับไปสามต่อศูนย์เซตโอ้โหซึ่งเห็นไม่บ่อยนะที่ ไอ บี เค เนี่ยจะชนะ สามศูนย์ ครับเกมวันนี้เนี่ยบรรยากาศในทีมของ ไอ บี เค ดีมากๆนะครับแต่ก่อนอาจจะเครียดในช่วง เริ่มฤดูกาลอาจจะเครียดเพราะว่าโค้ชเนี่ยค่อนข้างดุแล้วก็วากมั่วๆเลยครับแต่ว่าพรพรรณเองก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่เครียดอย่างนัดที่แล้วจองมินตบบอลเร็วออกแทบจะร้องไห้นะครับเพราะว่าเป็นแต้มที่สำคัญมากๆแต่ว่าพรพรรณก็ต้องเข้ามาปลอบครับนี่แหละครับมันคือภาวะของผู้นำที่ดีมากยิ่งตอนนี้ทีมชนะได้สามเกมติดต่อกันแล้วพรพรรณเองก็ยิ่งฟอร์มดีครับอย่างวันนี้รู้สึกว่าจะเล่นผ่อนคลายมากเพราะไฮพัทเองก็ไม่เคี่ยวเท่าไหร่ครับคือพรพรรณก็หลอกแล้วหลอกอีกครับหลอกจนผู้เล่นของไฮพัทเนี่ยตามไม่ทันก็เลยเป็นครอมบีที่ฟาดกระจายในเกมวันนี้นะครับซึ่งฟอร์มของไฮพัทอย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ ยังดีกว่านี้นะครับเลขสองก็ยังเล่นดีนะชาก็ยังยืนเป็นตัวหลักแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เล่นไม่ออกเลยครับสำหรับไฮพัทพลาดกันเยอะเล่นเหมือนไม่เคยซ้อมกันมาจริงๆแล้วนัชชาก็ได้ลงน้อยมากครับได้ลงในช่วงของเซตแรกหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้ลงเลยก็ยังงงกับโค้ชอยู่นะครับแต่ว่า ไอ บี เค เนี่ยพรพรรณก็ยืนเป็นตัวหลักเลยแต่ยืนเป็นตัวหลักเลยครับอาจจะมีเปลี่ยนบ้างแต่สุดท้ายก็ยังเป็นคีย์แมนสำคัญอยู่นะครับสำหรับพรพรรณของเราเกมวันนี้ทั้งขุดทั้งรับทั้งบล็อกมีหมดเลยครับสารพัดครบรถเลยช่วย ไอ บี เค เนี่ยชนะ สามศูนย์ เก็บสามคะแนนครับทำให้ทีมตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนแซงขึ้นอันดับที่สี่ของลีกครับแล้วการกระจายบอลของพรพรรณเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนทำแต้มได้มาก ส่วนครอมบีก็เอสอย่างเดียวเอสฉ่ำครับ ซึ่งนั่นครับก็ทำให้สื่อเกาหลีออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ถึงพรพรรณกันเลยทีเดียวครับ เขาก็บอกว่า IBK ที่นำโดยพรพรรณเนี่ยพาทีมชนะได้อย่างสบายๆด้วยการเขย่าการป้องกันของไฮพาร์ทและก็มีวิธีการโจมตีที่หลากหลายนะครับ โดยเขาบอกว่าการโจมตีทรงพลังของอเบอร์ครอมบีและก็ความผิดพลาดในการรุกของ ทีมตรงข้ามเนี่ยทำให้เธอทำคะแนนได้ห้าแต้มติดต่อกัน และพรพรรณเองก็โยนลูก และพรพรรณเองก็เซตลูกได้ตามใจอเบอร์ครอมบีอย่างแม่นยำทำให้ครอมบีเนี่ยทำได้แปดแต้มในเซตแรก พรพรรณยังเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้น การป้องกันของ IBK ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ยอนคยอง และก็พรพรรณก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ซึ่งพรพรรณแสดงสัมผลิตการต่อสู้ด้วยการรับบอลขุดบอลที่ตกลงไปข้างสนาม และก็ยกขึ้น ในเซตแรกชนะด้วยผลงานที่สม่ำเสมอจากผู้เล่นทุกคนในทีม และจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตัวเซตที่แสดงความสามารถอันน่าทึ่ง และโยนลูกได้อย่างแม่นยำเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสื่อเกาหลีครับออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ถึงวันๆกันเลยทีเดียว กับการบอกว่าพรพรรณเนี่ยเซตได้อย่างแม่นยำและก็ตามใจอเบอร์ครอมบีเข้ากันกับอเบอร์ครอมบีมากนะครับ ช่วงหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าใจกับอเบอร์ครอมบีมากขึ้น และก็เพื่อนๆในทีมเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากันได้แล้วสำหรับเกมของพรพรรณนะครับ ส่วนหลังเกมครับแฟนๆของ IBK แฟนเกาหลีก็ไม่วายที่จะมาชื่นชมพรพรรณครับ ชื่นชมกันทุกแมตช์แหละ คือหลายๆแมตช์เนี่ยเขาก็ชื่นชมนะ แต่ว่าแมตช์นี้รู้สึกว่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษ เพราะว่า IBK ชนะมาสามเกมติดต่อกัน และเกมนี้ผู้เล่นทุกคนก็เล่นดี พรพรรณก็เล่นดีทำให้แฟนๆของเกาหลีเนี่ยคอมเมนต์กันระนาวคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะครับ ซึ่งแอดก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ หากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับ สามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับ พิเศษเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น และก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาท หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับ โดยที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าพรพรรณเนี่ยเต็มไปด้วยเสน่ห์และก็น่ารักมากๆ อีกเมนต์หนึ่งก็บอกว่ายิ่งมองพรพรรณก็ยิ่งมีเสน่ห์และก็น่ารักมากขึ้นเรื่อยๆ เมนต์ต่อมาก็บอกว่าพรพรรณเป็นเซตเตอร์ที่มหัศจรรย์มากนำทีมคว้าชัยชนะอีกครั้งอีกแล้ว เมนต์ต่อมาก็บอกว่าพรพรรณสู้ๆธนาคารได้พบกับผู้เซตอย่างดีทักษะของเราเติบโตขึ้นมาก เมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคอยดูเธอคนนี้เล่นอยู่เสมอและเขาก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับพรพรรณ จริงครับตอนนี้เนี่ยกำลังปรับตัวแล้วก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพรพรรณ อีกเป็นหนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาก็บอกว่าพรพรรณน่ารักมากเก่งมากทั้งเรื่องของวอลเลย์บอลและก็เต้นเก่งหวังว่าคงจบฤดูกาลได้โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บนะ อีกเมนต์หนึ่งครับบอกว่าฉันรู้สึกสบายใจเหมือนกำลังละลายเข้าสู่โลกหลังจากเห็นทีมชนะในวันนี้ เมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้เล่นพรพรรณน่ารักและก็มีเสน่ห์มากๆอีกเมนต์หนึ่งครับทักษะของพรพรรณอยู่อันดับต้นๆของวีลีกถ้ากองหน้าร่วมมือกันอีกสักหน่อย IBK จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวและก็ลุ้นแชมป์ไปเลยจริงครับคือถ้า ผู้เล่นของ IBK เนี่ยปรับตัวได้แบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมต้นฤดูกาลนะแอดก็คิดว่าน่าจะดีพอที่จะลุ้นแชมป์ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์กันทั้งนั้นนะครับเอาละต่อที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าน่าเสียดายไม่มีผู้เล่นเก่งๆอย่างพรพรรณในวอลเลย์บอลลีกหญิงเกาหลีใต้แต่ก็ต้องพัฒนากันต่อไปเนี่ยครับอยากให้ทีมชาติเกาหลีมีตัวเซตเก่งๆอย่างพรพรรณนะครับเมนนี้เอาละอีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าจะบอกว่าวอลเลย์บอลเป็นเกมของเซตเตอร์นี่คือสิ่งที่คุณสามารถพูดได้อย่างน้อยก็เป็นพรพรรณ อีกเม็ดหนึ่งเม็ดต่อมาก็บอกว่า IBK เก่งขึ้นในด้านของการป้องกันและก็การจ่ายบอลการจ่ายบอลของพรพรรณนั้นดีมากและก็ขอแสดงความยินดีกับ IBK และก็พรพรรณที่ชนะในเกมนี้เม็ดหนึ่งครับบอกว่าเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลกถ้าอยู่ทีมเดียวกันกับเมกาจะดีกว่านี้ไหมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของอินโดนีเซียครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพรพรรณด้วย อีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าสวยและก็ฉลาดไม่มีเหตุผลที่จะไม่ชอบพรพรรณคือตัวเซต IBK ที่อันตรายเธอนำทีมชนะมาหลายครั้งแล้วและก็ยังไม่หยุดชนะอีก เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีแล้วก็มีแฟนอินโดแทรกมาด้วยนะครับเขาก็ติดตามพรพรรณอยู่นะแต่ละประเทศประเทศในอาเซียนก็ยังตามพรพรรณกันอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงจริงๆนะครับทำให้คนเกาหลีเนี่ยยอมรับคนไทยได้มากๆเลยโดยเฉพาะในเกมนี้ครับส่วนธนัชชาเองก็ต้องสู้กันต่อไปเลยครับกับการยึดตำแหน่งตัวจริงกับการกับโอกาสในการลงเล่นแฟนๆก็อย่าลืมให้กำลังใจอย่าลืมเชียร์กันนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ